ดังที่กล่าวว่า เมื่อบุคคลใดได้ทำบุญกับพระอริยเจ้า ที่ท่านออกจาก นิโรธสมาบัติใหม่ๆก็ย่อมได้บุญเห็นผลในวันนั้นหรือในสามวันเจ็ดวัน นะ ทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสได้ทำบุญ กับพระ ที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆถ้าพูดไปแล้วปัจจุบันนี้ก็คง คงจะไม่มีที่เราจะพบจะเห็น เพราะ พระที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ย ต้องเป็นพระสองประเภทก็คือพระอนาคามี กับพระอรหันต์ ทำไมท่านถึงเข้านิโรธสมาบัติ คำว่านิโรธสมาบัติก็คือท่านเข้าไปสงบระงับสัญญา ระงับเวทนา คือท่านจะนั่ง เสวยความสุข อันเกิดจากมรรคผลของท่านอยู่ ตลอดเจ็ดวันนะไม่ใช่วันหนึ่งวันเดียวสองวันนะเจ็ดวัน ท่านจะไม่ลุกไปไหนไม่ไป ถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ไปอะไรเลยนั่งอยู่ ท่านก็จะกำหนดเวลาที่จะออกของท่าน แล้วขณะที่ท่านออกมาเนี่ยร่างกายของท่านก็จะ นักปราชญ์ท่านว่าเหมือนกับไฟ เผาผลาญในท้องในไส้เลยนะ คือความหิวนะ ร่างกายอ่อนเพลีย ไม่ได้ฉันอาหารเจ็ดวันเนี่ย เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ทีนี้ถ้าใครได้ทำบุญกับท่าน ก็จะได้รับผลในวันนั้นหรือในสามวันเจ็ดวัน มันก็เป็น องค์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ องค์สี่ที่ว่า เมื่อทำบุญกับผู้ที่ประกอบด้วยองค์สี่เนี่ย ก็จะเห็นผลในวันนั้น ก็คือหนึ่งก็วัตถุสัมปทานี่แหละ คือผู้ที่ ออกนิโรธสมาบัตินั้นจะต้องเป็นพระ อรหันต์หรือพระอนาคามี สองก็คือปัจจยสัมปทา คือปัจจัยที่เราได้มาน่ะข้าวของ เงินทองหรือว่า อาหาร ปัจจัยสี่ที่เราได้มาเนี่ยต้องได้มาโดยบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปลักไปขโมย ไม่ได้ไปคดโกงของใครมา แม้นจะน้อย จะมากก็ได้มาโดยบริสุทธิ์แล้วก็ทำ เพราะว่าพระอริยเจ้าท่านไม่ได้บอกว่า จะต้องเป็นของดี ถ้าท่านจะสงเคราะห์เนี่ยแม้แต่ น้ำผักดอง ข้าวต้มสักกระบวยข้าวสวยสักทัพพี ท่านก็ รับก็สงเคราะห์ ข้อที่สามก็คือเจตนาสัมปทา คือมีเจตนา ในการที่จะทำ ตั้งเจตนาเบื้องต้นก็ดี เจตนาใน ท่ามกลางขณะให้ก็ดี เบื้องปลายหลังจากให้แล้วก็ดี ไม่มีความหวงแหน มีใจ อิ่ม ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยที่ตนเองได้ทำ สุดท้ายก็คือคุณาติเรกสัมปทา คือ พระที่มารับทายทานนั้นจะต้องออกจากนิโรธสมาบัติ มาใหม่ๆท่านว่าได้ผล เห็นผลบุญในวันนั้น หรือในสามวันเจ็ดวัน ทีนี้มันก็ยากตั้งแต่เราคิดแล้วนะ ว่าเราจะไปหาพระอรหันต์ที่ไหน พระอนาคามีที่ไหน แล้วปัจจัยที่เราจะมาถวายเนี่ยมันบริสุทธิ์ไหม เจตนาของเราล่ะ หรือว่าพระอรหันต์นั้นท่านจะต้องออกจากนิโรธสมาบัติ เนี่ยมันมันยากจะไปหาที่ไหน ในในหลักของพระพุทธศาสนาของเรา ที่ท่านมีเรื่องเล่ามา ในอดีตครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะ ก็อยากจะยกเรื่องของ ท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ มาใส่บาตรถวายทานแด่พระมหากัสสปะ ซึ่งท่านเพิ่งจะออกจากนิโรธสมาบัติในเช้านั้นน่ะ คือท่านกล่าวไว้ว่าในครั้งนั้นพระพุทธองค์ ทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ในครั้งนั้น ปรากฏว่าท่านพระมหากัสสปะเนี่ยออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆพระที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆเนี่ยท่านจะมองดูนะ ว่าเราจะไปโปรดใคร โปรดคนทุกข์คนยากที่ไหน ใครจะมีความสามารถจะสงเคราะห์เราได้ คือพระอริยะท่าน เวลาออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ยท่านมักจะไปสงเคราะห์คนทุกข์คนยากนะ ท่านไม่ได้มุ่งไปเดินไปหาคนรวยนะ เพราะว่ามันมีบุญมาก ถ้าใครได้ทำบุญแล้วจะได้รับผลบุญในวันนั้นเนี่ย ท่านก็จะมองดูจะสงเคราะห์คนทุกข์คนยาก ท่านก็มองดูว่าจะไปสงเคราะห์ใครที่ไหนเนาะ คนทุกข์คนยากที่ไหน ทีนี้กล่าวถึงพวกนางเทวดาอัปสรทั้งหลาย อยู่บนสวรรค์ ทราบเรื่องราวว่าท่านพระมหากัสสปะเนี่ยออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆนางอัปสรทั้งห้าร้อยเนี่ยก็เลย เตรียมภัตตาหารต่างๆของทิพย์เนี่ย จะลงมาใส่บาตรถวายทานแด่ท่านพระมหากัสสปะ ก็มารออยู่ที่ทางเดิน มีอาหารที่ประณีตหอม จากนั้น เมื่อท่านพระมหากัสสปะเห็น ก็ทราบทันทีว่าเหล่านี้เป็นพวกนางเท เทวดาเทพอัปสร ก็เลยถามเมื่อถามแล้วพวกเหล่านี้ก็ยอมรับ ท่านมหากัสสปะก็เลยว่าพวกเธอทั้งหลายอย่ามาเบียดเบียน อย่ามาแย่งบุญกุศลของคนทุกข์คนยากเลย นะพวกเจ้าจงหนีเถิดจงไปเถิด อย่าได้มาแย่ง มาขโมยบุญของคนทุกข์คนยาก พวกนางอัปสรก็ว่าพวกดิฉันก็ทุกข์ก็ยากเหมือนกันลำเค็ญเข็ญใจเหมือนกัน อยากจะทำบุญ ท่านมหากัสสปะก็ไม่ยอมให้ทำ พวกนี้ก็ เซาซีอยากจะทำอย่างนั้นแหละ ท่านก็เลยดีดนิ้วมือเป็นอุปมาเหมือนกับว่าไล่ ดีดนิ้วมือ ไล่ให้หนีไป พวกนางเอเทพอัปสรก็ไม่สามารถอยู่ได้แล้วก็ เหาะขึ้นบนสวรรค์ไป เมื่อไปแล้วขณะนั้นพระอินทร์ท้าวสักกะเนี่ยก็เลยถาม ว่าพวกเจ้าไปยังไงมายังไง ทำไมถึงกลับมาด้วยลักษณะแบบนี้ พวกเหล่านั้นก็เลยว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะพากันไปทำบุญตักบาตร ถวายทานแด่ท่านพระมหากัสสปะซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติในเช้านี้นะ และไปยังไง ปรากฏว่าพระคุณเจ้าไม่ยอมให้เราทั้งหลายนี่ใส่บาตร แล้วก็ไล่กลับมา พวกเธอทั้งหลายไปด้วยลักษณะแบบไหนเพศแบบไหน ก็ไปลักษณะแบบนี้แหละสวยๆงามๆแบบนี้แหละ มีข้าวปลาอาหารหอมๆอย่างนี้แหละ ท้าวสักกะก็เลยว่าโอ้ยพวกเจ้า ไม่เข้าใจ แล้วพระคุณเจ้าว่ายังไงอ่ะพระคุณเจ้าว่าจะสงเคราะห์คนทุกข์คนยาก ส่วนคนที่มั่งมีคนที่ ร่ำรวยอะไรแล้วเนี่ยท่านไม่สงเคราะห์ จากนั้นท้าวสักกะก็เลยวางแผนกับนางสุชาดาเนี่ย อัคคมเหสีเนี่ยวางแผนกัน ก็เลยลงมาที่เมืองมนุษย์ มาเนรมิต ถนนสายหนึ่งขึ้นมาเฉพาะเลย รอการมาของท่านพระมหากัสสปะ เนรมิตถนน แล้วก็ มีกระต๊อบอยู่แล้วก็ มีโรงทอหูก จากนั้น ก็เนรมิตตนเองให้เป็นเหมือนกับคนแก่คนเฒ่า ร่างกาย แก่งอม ทั้งสองคนเหมือนกับตายายแก่ๆนั่ง ทอหูกนั่งปั่นหลอดกอหลอดกอได้อยู่ นะ ทีนี้ ท่านพระมหากัสสปะก็เลยมาก็เลยมาเห็น มาเห็นแล้วก็เลยว่าโอ้สองตายายเนี่ยไม่รู้นะ ท่านพระมหากัสสปะเป็นพระอรหันต์นี่ไม่รู้ในในคัมภีร์ท่านว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นพระอินทร์ เพราะท่านไม่ได้กำหนดจิต ดูว่าเป็นเป็นใครก็นึกว่าเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านมหากัสสปะก็เลยคิดว่าโอ้สองตายายเนี่ยไม่มีลูกมีหลานดูแล แก่เฒ่าแล้วก็ยังทำงานอยู่เนาะ ในเมืองนี้คงจะไม่มีใครทุกข์ยาก ทุกข์เข็นใจเท่ากับสองตายายนี้แล้ว เราจะสงเคราะห์สองตายายนี้ แม้สองตายายนี้ไม่มีอะไรดี มีอาหารเร็วๆไม่ประณีต มีแต่น้ำผักดอง น้ำต้มผักข้าวต้ม สัก กระบวยข้าวสวยสักทัพพี เราก็จะสงเคราะห์สองตายายนี้ว่างั้น จากนั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆท้าวสักกะรู้ว่าพระมหากัสสปะนี่มาเลยนะ พระอินทร์รู้แล้ว ก็เลยทำเป็นเฉย แล้วก็บอกยายว่ากระซิบกัน แผนลวงแผนลวงทำบุญ ยายยายพระคุณเจ้าเรามาแล้ว ให้เธอจงสงบอยู่นะอย่า ตื่นตระหนกตกใจ แล้วก็ให้ทำเหมือนกับไม่เห็น จากนั้นท่านพระมหากัสสปะก็มามายืนอยู่ที่ประตูกระท่อม แล้วก็ถาม ถามไปว่าเรือนนี้นะมีใครอยู่ไหม พระอินทร์ท้าวสักกะซึ่งเป็นปลอมเป็น คนแก่นะก็เลย ท่านว่าออกมาจากกระต๊อบแล้วก็เอามือ ค้ำ พระชานุคือเข่าล่ะ ผู้เฒ่าก็คงจะนึกออกนะ ลักษณะเอามือ ค้ำหัวเข่าแล้วก็มองดูเอาเอามือป้องหน้าผาก พระนราชนะมองดู ว่าพระคุณเจ้าเป็นใครหนอพระคุณเจ้ารูปไหน แสดงเหมือนนะ พระคุณเจ้ารูปไหนหนอขอรับมาเนี่ย ท่านพระมหากัสสปะก็เลยว่าเราเองพระมหากัสสปะ โอ้ ท่านมหากัสสปะพระคุณเจ้าของเรานี่เอง จากนั้นก็เลยเรียกยายยายยาย พระคุณเจ้าของเรามาแล้ว มีอาหารมีอะไรไหม ที่เราจะทำบุญ ยายก็ว่าเออเดี๋ยวให้ฉันเข้าไปดูในโรงในครัวก่อน พอเข้าไปก็โอ้มีอยู่มีอยู่นาย มีพอที่จะทำบุญอยู่ จากนั้นก็รับบาตรจากท่านพระมหากัสสปะ แล้วก็เอาไปใส่อาหาร อพอตักข้าวคดข้าวอยู่ในหม้อเนี่ย ปรากฏว่ากลิ่นอาหารนั้นหอมตลบอบอวน ทั่วกรุงราชคฤห์เลยนะท่านว่านะ หอมมาก ท่านพระมหากัสสปะก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ อาหารของคน ต่ำต้อยคนเฒ่าคนแก่สองตายายเนี่ย ผู้มีศักดิ์น้อยเนี่ยทำไมถึงอาหาร กลิ่นหอมแล้วก็ เหมือนกับเป็นอาหารทิพย์อ่ะ ท่านรับบาตรมาพิจารณาดูโอ้แล้วก็นึก เพ่งพิจารณาดูโอ้ เลยบอกว่า ท่านเป็นพระอินทร์ใช่ไหม ท้าวสักกะ ใช่ ข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะ โอ้มหาบพิตรทำกรรมหนักแล้ว ท่านได้แย่งบุญของคนทุกข์คนยาก นะวันนี้ ถ้าใครก็ตามได้ทำบุญกับ เราเนี่ย จะได้เป็นเศรษฐี เสนาบดี ภายในวันนี้เลย แต่ พระองค์มาแย่งบุญ ของคนทุกข์คนยาก ท้าวสักกะก็เลยว่า ไม่มีใครจะทุกข์จะยากเท่ากับข้าพเจ้าแล้ว ทำไมล่ะ เพราะข้าพเจ้าเนี่ย แต่ก่อนได้ทำบุญกับพวกนอกศาสนา ได้บุญได้กุศลก็ได้บุญน้อยๆแต่ต่างจากเทพบุตรสามองค์ เวลามีการเล่นนักขัตฤกษ์ในสวรรค์เนี่ย เทพบุตรสามองค์เนี่ยมีรัศมีรุ่งเรือง กลบรัศมีของข้าพเจ้า เทวดาเนี่ยเขาดูกันที่รัศมีนะญาติโยมว่าผู้ใดมีมีบุญมากบุญน้อยเนี่ย เขาจะดูกันที่รัศมีเปล่งออกจากร่างกายเนี่ย นะจากนั้น ท้าวสักกะก็เลยว่าไม่มีใครแล้วจะมีบุญน้อย ทุกจนทุกยากเหมือนกับข้าพเจ้าเนี่ย นะเพราะข้าพเจ้ามีรัศมี ไม่เหมือนกับพวกเทวดา โดยเฉพาะเทวดาสามตนเนี่ย มีความ รุ่งเรืองสว่างไสว เวลาออกมาเล่นนักขัตฤกษ์เนี่ยข้าพเจ้าต้องหลบเข้าไปใน ในเรือนในที่อยู่ เพราะอายรัศมีของเทวดาสามตนนั้น จากนั้นท้าวสักกะก็เลยถามว่าการกระทำของข้าพเจ้าเนี่ยแม้นจะมาทำบุญแบบนี้นะ มาลวงใส่บาตรเนี่ย เป็นบุญไหม ได้บุญไหมเป็นกุศลไหม ท่านพระมหากัสสปะก็เรียกเป็นเป็นบุญ คือพระองค์ทำบุญก็ย่อมได้บุญ เป็นบุญแน่นอน ท้าวสักกะก็ดีใจ ว่าตนเองได้ทำบุญแล้วก็ พานางสุชาดา อัคคมเหสีเนี่ยเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วก็อุทานไปว่า เราเนี่ยได้ทำบุญกับพระมหากัสสปะ เป็นลาภของเราแล้วเราได้บุญใหญ่แล้ว เป็นทานอันประเสริฐแล้ว อุทานไป ร้องไปสรรเสริญไป นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย การได้ทำบุญกับผู้ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆท่านว่าได้เห็นผลบุญในในวันนั้น หลายเรื่องนะญาติโยมลองไปศึกษาดู เพราะฉะนั้น ก็ขอฝากข้อคิดให้ ญาติโยมทั้งหลาย ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว ในที่สุดนี้ก็ขอ อนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาชมมาฟัง ขออวยพร ให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ มีความสุขในชีวิตครอบครัวในชีวิตการงาน โดยทั่วกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ